หยุดความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว รู้หรือไม่ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากล เนื่องจากเหตุการณ์สังหารนักเคลื่อนไหวทางการเมือง สตรีชาวโดมินิกัน 3 คน ในคืนวันที่ 25 พฤศจิกายน 2504 นักเรียกร้องสิทธิสตรีจึงใช้วันที่ 25 พฤศจิกายน เป็นวันรณรงค์และเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงต่อสตรีตลอดมา คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2542 เห็นชอบให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี โดยทั่วโลกได้ใช้สัญลักษณ์ริบบิ้นสีขาวเพื่อรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และความรุนแรงในครอบครัว รูปแบบของการกระทำความรุนแรงมีดังนี้ 1. ความรุนแรงทางร่างกาย เป็นการทำร้ายโดยใช้กำลัง เช่น ตบ ตี เตะ หรือใช้กำลังเพื่อข่มขู่เป็นต้น รวมถึงการขว้างปาข้าวของจนเสียหาย 2. ความรุนแรงทางด้านจิตใจ เป็นการพูดโดยใช้อารมณ์ ตะคอก พูดจาหยาบคาย ใช้ถ้อยคำทำร้ายจิตใจ เหยียดหยาม ข่มขู่ ทำให้กลัวหรืออับอาย 3. ความรุนแรงทางเพศ เป็นการใช้กำลังหรือข่มขู่เพื่อลวนลามทางเพศ เช่น จับของสงวน หรือสัมผัสร่างกายส่อไปในทางเพศโดยผู้ถูกกระทำไม่ได้เต็มใจ ข่มขืน เป็นต้น จากสถิติความรุนแรงในครอบครัว คาดการณ์แนวโน้มโดยใช้สถิติย้อนหลัง 6 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 ถึงปี พ.ศ. 2564 นั้น พบว่ามีการใช้ความรุนแรงจำนวน 9,386 ราย เฉลี่ย 130 รายต่อเดือน หรือ 4 รายต่อวัน จะเห็นได้ว่ามีการใช้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น ถ้าเห็นความรุนแรงเกิดขึ้น ต้องไม่เพิกเฉย รีบให้ความช่วยเหลือตามกำลังความสามารถ หากพบเห็นผู้ที่เดือดร้อน มีปัญหา หรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถโทรแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนพม.โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะการแก้ปัญหาให้ประชาชนคือหน้าที่ของเรา
ไม่ยอมรับ ไม่นิ่งเฉย ไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว เพราะความรุนแรงต่างๆ สามารถยุติได้โดยเริ่มที่ตัวเรา